สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปดูไฟ COB Dual Color นะครับ ไฟ COB Dual Color คืออะไร คือ Dual Color ก็คือ ปรับได้ 2 แสงในเส้นเดียวนะครับ อันนี้ นี่ฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ หนึ่งม้วนยาว 5 เมตรนะครับ อันนี้ใช้ไฟ 24 โวลต์นะครับ แล้วก็จำนวนชิปไป 140 LED ต่อเมตรนะฮะ ความสว่าง 110 ลูเมนต่อวัตต์ครับ กินไฟ 15 วัตต์ต่อเมตรนะฮะ ก็จะเป็นแสงตั้งแต่ 2700K ถึง 6,500 เลยฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาต่อใช้งานให้ดูกันนะครับ ว่า มันมีวิธีการต่อใช้งานยังไงนะฮะ ไฟตัวนี้ด้านหลังมันสามารถ ลอกเทปกาวและแปะได้เลยนะครับ เป็นกาว 3M ครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวผมมาต่อใช้งานเลย อันนี้ผมจะต่อคู่กับ Touch Panel T2 นะครับ ซึ่งไว้สำหรับติดผนังนะ เอาละครับ อันนี้ ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมมาดูขั้ว พามาดูขั้วก่อนแป๊บหนึ่งก็คือ อันนี้ครับ มันสามารถคุมได้ 2 เส้นนะครับ ส่วนสีก็นี่แหละ สายมี ขาวแดงเหลืองนะครับ ซึ่ง เหลืองอ่ะคือ warm ครับก็คือ W ส่วน สีขาวครับย่อมาจาก cool ก็คือสีแสงขาวอะไรเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวผมจะต่อแบบนี้ อันนี้ขั้วบวกนะแดงบวกปึ๊บแล้วก็ อันนี้ warm อันนี้ cool นะฮะ นี่ ต่อตามนี้เลย นะฮะ อันนี้มันคุมได้2เส้นนะ นี่ฮะเรียบร้อยพอต่อแล้วนะลองเช็คดึงสายก่อนเปิดโอเคแน่นดีก็เดี๋ยวมาดูวิธีใช้งานกันเลยนะครับว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวมาให้ดูด้วยว่าไฟเส้นเนี้ยมันปรับได้2แสงในเส้นเดียวจริงไหม นะฮะ เอาละครับก็อันนี้ผมต่อไฟแล้วนะจ่ายไฟแล้วเป็นไฟ24โวลต์นะครับแล้วก็ผมเปิดเลยอ่ะ มับ นี่ฮะ อันนี้แสงสี ขาวนะ 6,500 ผมเพิ่มความสว่างก่อน โอเคทีนี้ผมปรับเป็น แสง warm เดี๋ยวจิ้มให้ดู อันนี้ warm ประมาณ 2,700 นะฮะ เนี่ยอันนี้ warm 2,700 ถ้า warm ทั่วไป 3,000 ก็จะประมาณนี้ อันเนี้ย 3,000 Nature ก็จะเยื้องๆหน่อย แนวนี้อันนี้นี่ ถ้าขาว 5,000 ก็ประมาณ นี้ โอเค เห็นไหมครับว่าไฟตัวนี้ม้วนเดียวสามารถปรับได้ตั้งแต่ 2,700K ยัน 6,500K เลยนะครับ ซึ่งมัน ก็เก็บครบหมดเลยทุกย่านสีนะครับ เพราะว่าไฟเส้นบางประเภทนะครับ มันผลิตแค่ ส่วนใหญ่มันผลิต 3,000 4,000 แล้วก็ 6,500 แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้มันจะเก็บครบหมด นะครับ ก็หากใครต้องการแสงที่แบบเฉพาะทางมากๆ ก็ อย่าลืมเลือกไฟตัวนี้นะครับ Dual Color โอเค อันนี้ส้มมากๆ ก็อันนี้ผมคุมผ่าน Touch Panel T2 นะ โอเค หากใครต้องการสินค้านะครับ ทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ หรือว่าแบบต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผมเป็น website นะครับ สั่งซื้อบน website ได้เลยนะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือว่า คำแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใน description ได้เลยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ